สวัสดีครับ วันนี้เล็กอยากเล่าจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการขอวีซ่าไปอเมริกาเป็นวีซ่าท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งเคสนี้มีตัวอย่างที่น่าสนใจนะครับ ทั้งๆที่คนที่ขอวีซ่าเนี่ยจริงๆเป็นเพื่อนสนิทเองแหละแต่ว่าเป็นเคสที่อยากจะเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นข้อควรระวัง เพราะเคสนี้เป็นผู้หญิงนะครับขอวีซ่าแต่การงานการเงินและประวัติการท่องเที่ยวค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าเขามีเงินในบัญชี 7-8 หลักเลยนะครับ แล้วก็มีอาชีพรับข้าราชการเป็นตำรวจ แล้วก็มีประวัติการเดินทางท่องเที่ยวไปหลายที่มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลีย ไม่ว่าจะเป็นภายในเอเชียเอง ไม่ว่าจะเป็นยุโรป ซึ่งก็มีประวัติการเดินทางท่องเที่ยวอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ซึ่งดูจากประวัติไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน และประวัติการเดินทาง ถือว่าเป็นคนที่มีโปรไฟล์ดี และมีโอกาสที่จะได้รับวีซ่าอเมริกาค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ ซึ่งผมเองผมมองเคสนี้ก็มั่นใจว่าน่าจะได้ น่าจะไม่ติดอะไรนะครับ แต่สิ่งที่ได้หรือผลลัพธ์ที่ได้ก็คือไม่สามารถผ่านสัมภาษณ์แล้วก็ไม่ได้วีซ่าอเมริกานะครับ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้และเป็นสิ่งที่ควรที่จะระวังก็คือ จริงๆหลังจากที่เขารู้ผลแล้วว่าไม่ได้ ก็เลยกลับมาคุยกันว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้เขาไม่ได้ อะไรคือเหตุผลที่ทำให้เขาพลาดนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคุณสมบัติค่อนข้างพร้อม และก็ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับรู้ไหมว่าสิ่งที่เป็นจุดที่เราสังเกตกันว่าเหตุผลที่ไม่ได้วีซ่าเพราะอะไร เพราะการกรอก Ds160 หรือใบสมัครวีซ่าอเมริกานะครับ ตัวนี้เขากรอกไปว่าไม่มีคนรู้จักที่สหรัฐอเมริกานะครับ ไม่มีเพื่อนนะครับ แต่ณวันที่สัมภาษณ์เขาให้สัมภาษณ์ว่าเขามีเพื่อนอยู่ที่อเมริกา ซึ่งมันมองได้ว่ามันเป็นข้อมูลที่ไม่ตรงกันกับข้อมูลที่เรา submit เข้าไปนะครับ คือมันก็เป็นจุดสังเกตได้ว่าแบบทำไมคุณ submit อย่างหนึ่ง และณวันที่สัมภาษณ์คุณให้สัมภาษณ์อีกแบบหนึ่ง ข้อมูลมัน mismatch กัน มันไม่ตรงกัน ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่เขาปฏิเสธวีซ่าก็ได้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวังนะครับในการที่จะสมัครวีซ่าอเมริกานะครับ คุณกรอกข้อมูลอะไรเข้าไปใน Ds160 ที่เป็นฟอร์มใบสมัครของเขานะครับ หรือเป็นฟอร์มออนไลน์กับข้อมูลที่คุณให้สัมภาษณ์ต้องตรงกันนะครับ อันนี้ก็ให้ระวังแล้วก็อย่า อันนี้ in case เนี้ยเพื่อนผมเหมือนกับว่าคนสัมภาษณ์เขาก็ชวนคุยก็คุยเพลิน ก็เหมือนกับคุยไปคุยมาก็เออใช่ฉันจริงๆฉันมีเพื่อนนะอะไรเงี้ย เหมือนกับโบ๊ะแตกก็เลยทำให้ถูกปฏิเสธวีซ่าไปนะครับ ดังนั้นใครที่มี plan ที่จะขอวีซ่าอเมริกา แล้วก็เตรียมตัวสัมภาษณ์อยากให้ระมัดระวังนะครับ ให้การพูดคุยการสัมภาษณ์เป็นข้อมูลที่ตรงกับข้อมูลที่ submit ไปใน Ds160 นะครับ จะทำให้โอกาสพลาดก็จะน้อยลงนะครับ และใครที่กำลังอยู่ใน process การขอนะครับ หรือว่าเตรียมตัวก็ขอให้เตรียมตัวดีๆทำการบ้านดีๆนะครับ แล้วก็ขอให้สมหวังได้วีซ่าไปเที่ยวที่อเมริกากันทุกคนนะครับ ผมเองผมมีเอเจนต์แนะนำด้วยนะ ถ้าสมมติว่าใครสนใจเอเจนต์ที่ผม แนะนำก็ลองดูที่คอมเมนต์ได้ หรือใครมีคำถามเกี่ยวกับการขอวีซ่าอเมริกานะครับ หรือวีซ่าท่องเที่ยวประเทศต่างๆ ก็สามารถที่จะ add เข้าไปคุยกับเอเจนต์ท่านนี้ได้ เขาให้คำปรึกษาได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่า มีคำถามหรืออยากปรึกษาเชิญได้เลย ทุกคน ที่เป็นทีมงานเรา welcome ที่จะ ให้ข้อมูลของคุณนะครับ ใครขอวีซ่าอยู่ขอให้สมหวังนะครับ บ๊ายบาย